สวัสดีค่ะ พบกับช่องวัยรุ่นฟาร์มชาแน
กินหญ้ายามแลง
ล
กินหญ้ายามเย็น Say hi ดู Say hi น้องพลอย Say hi น้องคูณ อันนี้น้องพลอย มาดมหัวเขาอยู่ เฮ้ย กินหญ้ายามแลง เดินตาม เดินตาม เม็ดหญ้า อยากกินเม็ดหญ้า เดินตามอยากกินเม็ดหญ้าเลย อ้อ บรรยากาศ ดูเอา เดินต่อแถวกันกินหญ้า น้ำท่วม นี่ น้ำท่วม น้ำท่วมนา ฝนตกยามมื้อเช้า น้ำเลยท่วมนา เอ้า จะมาแย่งหญ้ากิน อันนี้ไปเก็บเมล็ดหญ้ามา เอามาไว้แต่โรยให้มันขึ้น ตามหัวคะน้า ตามหัวคะน้าจะเป็นหญ้าแบบ ก็คิดว่าจะปลูกหญ้าเนเปียอยู่ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว
ดูวัวไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องเศรษฐีนะคะ น่ารักบ่
น้องเศรษฐี บรรยากาศทุ่งนา
คุณพ่อก็เอารอกมาใส่ดักปลานะคะ บ่ได้ปลาจักตัวค่ะ บ่มีปลา
น้ำไหลเลยนะคะ พ่อแกก็เอามอง ไม่ใช่มอง อะไรดู ไอ้พลอย โอ้ย ลูกภาษา กินหญ้า มา <laughs> ยืนมอง บรรยากาศ แม่ อ้า ขโมยกินยา ขโมยกินยา เอาไว้ข้างหลัง คนขังยา อ่าอ่าอ่าไม่ให้กินหรอก ตกอะไร มันสลายดิ บรรยากาศ
วันนี้น้องเดียก็มาตกปลาค่ะ จักได้ปลาบ่บุ
ตกปลา
เอาละค่ะ ช่องวัยรุ่นฟาร์มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆอย่าลืมกดไลค์
ขาดเนี่ย
กดแชร์
ขาดเนี่ย
กดซับสไครบ์
ติดอะไร
แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องวัยรุ่นฟาร์มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ
อิ่มแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ